ชื่อเพลงอะไรนะสาวลาวเนาะ รักสาวลาว
โอ้ดูครับ
โอ้ ก็มีหลายๆคนที่ยัง อยากกินเนาะ
นอกจากข้าวห่อไข่แล้วก็ยังมีชาบูด้วยใช่ไหมมาล่าใช่ไหม
เออ ใช่ใช่
เออเห็นพี่ชานซื้อไปอยู่นะ
อ่าหนึ่งแสน สิบพันกีบ
หนึ่งแสนสิบ
อ่าอันนี้เป็นของเราอ่ะ
บ่แม่นอันนี้ของเอื้อยนะเรามาสั่งก่อน
อ่าสามสิบห้าดอก
คนเต็มร้านเลยครับทุกคนตรงนี้นะ
จะมาสองคนว่ะ จะมาผู้เดียวอ่ะ ไม่ว่ะ เดี๋ยวของเจ้าเป็นตัวนี้ สามสิบห้าดอก
เขาต้องทำให้แบบข้าวให้แน่นนะ
นี่
โดยเข้าใจ
อ๋อ
เราไม่ได้เห็นภาพนี้มาห้าหกเดือนเนาะ
อ๋อ
กลับได้ไม่เห็นเหมือนเดิมแล้ว
อันนี้ล่าสุดนะทุกคนนะ
ตอนนี้ผู้บ่าวหลายๆคนยังไม่เห็น
<laughs> อ่า
เดี๋ยวต้อง หลายๆคนเห็น
ช่วยกันแชร์ไปนะ
สงสัยเราต้องมานั่งจับบัตรคิวตั้งแต่เหมือนปีเหมือนปีที่แล้ว
เออตอนนี้เราก็เริ่มต้องรอคิวแล้วเหมือนกันนะ
เริ่มรอคิวแล้วเหมือนกัน ช่วยกันแชร์หน่อยเด้อจะได้รู้ว่าสาวห่อไข่เขามาขายแล้วเนาะ เพราะ คนไหนที่ไม่ได้ติดตามน้องโดยตรงนะก็ได้ผ่านทางเราก็ ช่วยแชร์กันหน่อย
ใจ
เยอะเหมือนเดิม ขนาดมือถือไม่ดี น้องก็ยังสวย
เมื่อวานนี้เปิด เปิดที่นี่
นี่เป็น เอฟ ซี น้องฝ้ายนะมาหา
มาขายคืนเมื่อวานนี้
ไม่รู้มารอบนี้น้องฝ้ายได้กินข้าวหรือยังเนาะ
เออ
เออกินข้าวห่อไข่ตัวเองเหรอ
เมื่อวานเมื่อวานตอนผมมาน้องกำลังกินข้าวอยู่เลยเกรงใจมาก
เหรอ เออ
<laughs> โอ้สั่งแบบน้องกำลังกินข้าวอยู่
เขากินข้าวเก่งนะแต่เขาไม่อ้วนนะอ่า
เออ ไอเรานี่ไม่ค่อยกินนะโอ้โห
โอ้โหแค่ดมก็อ้วนแล้ว
พุงเกือบแตก วันวันๆเลยข้าวตกถึงท้องแค่มื้อเดียวนะเออ
เออ
อ้วนเอาอ้วนเอานะ
อืม
โอ้โห ดูน้องขายนี่ อืม
อืม
ครับยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์คลิป Subscribe ครับร่วมเดินทางไปด้วยกันนะครับ นี่
อย่าลืมแชร์ให้ผมด้วยนะครับ